นอมนี้เขากันมาบงวิธกันตั้งแดดแบบไม่กันดําหน้าดําหน้าบุห้อนแดดนเอาบงนําหน้าบบบ้อนดบีมบ

ให้เห็นมาก่อนแบบนี้กับมี่เนาะเป็นอะไรคือเอร์ แข็งชเลยววเก็ดแบบใหม่เร็วตอนาแบบบ่ฮอนเต้่นเขาบอยากเงยดิโอ้แบบนี้กับนี่เนาะไี่รองเนาะมาเป็นแบบไม่คนดำนาเก็ดต้นไม้ต้นไม้ดำนาเกิดมากแต่หากเคยเห็นนี่ละ ชิ้นนีเดียมเลยเนาะบอทบออะไรสงวนนี่ก็ะชิดหรอวะบอหมูหมี่มูมีสงวนแลว้ววะหมูหก็ปีได้ก็ปีได้ไดเลยเนาะโอ้แม่นี่สิได้ให้พี่น้องเขาเก็บตามนะฮ้อนแดด้อน่ายก็ได้สนใจแบบพิเศษกระชิด้ไทยนะผลบอกว่าการสนใจกับโทรมาสัง่งน้ำผลได้ผลว่าโอ้ด่วนเลยคนนะ่ะ